สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับดอกไม้สวยๆในช่อง Happy Very Nuch วันนี้นุชจะพาเพื่อนๆมาดูดอกไม้สีขาวดอกเล็กๆเหล่านี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็ อยู่หลังบ้านนุชเองค่ะ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้ว นะคะ แวบๆตามคลิปที่นุชเคยลงให้ดู แต่ว่าวันนี้นุชอยากจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ว่าดอกไม้อันนี้ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กที่เติบโตต่ำ ซึ่ง ให้ดอกสีขาวขนาดเล็กจำนวนมากตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงตุลาคม พันธุ์นี้นะคะเพื่อนๆ ทนแล้งและปลูกง่าย เหมาะสำหรับปลูกเป็น ไม้พุ่มเตี้ย ปลูกเดี่ยว หรือว่าเป็นกลุ่มก็ได้นะคะ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ที่คลุมดินได้ดีเยี่ยม ปลูกได้ในดินที่อุดมด้วยธาตุอาหาร ดินที่อุดมสมบูรณ์ และมีการระบายน้ำดี เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเขตสวน หรือสวนป่า การตัดแต่งกิ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถทำได้ตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคม ถึงกันยายน และ ฤดูใบไม้ผลิ ถึงฤดูหนาวนะคะ ของนุชก็จะมีอยู่สองที่นะคะเพื่อนๆ เมื่อก่อนนุชมีสีชมพูด้วยนะคะ แต่ว่ามันแห้ง มันแห้งตายไปก็เลย ต้องถอนทิ้งไปนะคะ เดี๋ยวนุชพาไปดูอีกที่หนึ่ง มีสอง สองต้นที่เหลืออยู่ค่ะ เป็นสีขาวเหมือนกัน คือแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะคะ นุชมีภาพสวยๆให้เพื่อนๆดูด้วย อย่าลืมดูกันนะคะ สำหรับคลิปดอกไม้เล็กๆอันนี้ ก็คงจะประมาณนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ ก็สามารถเสิร์ชหาได้ใน Google นะคะ โอเคค่ะ เจอกับ ดอกไม้สวยๆ ในช่อง Happy Very Nuch ได้อีกคราวหน้านะคะ ฝากติดตามช่องของนุชด้วยค่ะ บ๊ายบาย เฮโด